สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดรกรสุขเกษมครับ วันนี้มีไอเดีย นำเสนอให้กับ โคกหนองนาโมเดลหรือ ท่านที่เกษียณแล้ว เกษตรกรผู้สูงอายุ มาทำการเกษตรกัน ความรู้ทางปัจจัยการผลิตพืชปุ๋ยยา อาหารพันธุ์ต่างๆมีน้อย มีความรู้ทางการเกษตรหรือวิชาการ น้อยนะครับก็ทำให้ ทำเกษตรไม่ได้วันนี้นะครับนำเสนอการปลูกปุ๋ยให้กับพืช ของเราอาจจะเป็นทุเรียน พืชไม้ผลต่างๆและพืชทุกชนิดนะครับ ต้องการปุ๋ยพืชสดหรือปุ๋ยเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อ มาจากแหล่งธรรมชาติก็คือเราเลือกต้นทองหลาง ต้นทองหลางน้ำ หรือทองหลงนะครับ เป็นพืชตระกูลถั่วนะครับ เราได้ทำการทดลองปลูกแล้ว ผล ดีมากเพราะว่าโตเร็ว ทนน้ำ ทนน้ำท่วมและทนแล้ง เราจึงเลือกมาปลูกแซม สวน ที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการทดสอบสาร โปรตีนอะมิโน rd สองห้าหนึ่ง ส่วนนี้เราใช้โปรตีนอะมิโน rd สองห้าหนึ่ง อย่างเดียว พบว่าถ้าปลูกทองหลางเพิ่ม จะเป็นการเพิ่ม ศักยภาพของสวนเราได้เยอะขึ้น และเพิ่มประสิทธิภาพในการ ผลิตปุ๋ยต่อเนื่องให้กับพืชของเรานะครับ วิธีการง่ายๆครับท่านผู้ชมขุดนะครับ ขุด เป็น หลุมเฉพาะ ถุงนะครับ ไม่ต้องไปขุด ห้าสิบเซนคูณห้าสิบเซน ตามหลักวิชาการนะครับเพราะว่าทองหลาง น้ำเนี่ยโตเร็วมาก อ่าเราพอยังครับ อ๋อพอแล้วนะครับ เอ่อหลังจากนั้นเราก็มีการ ตัดตัดถุงนะครับ พลาสติกนะครับ อ่า อ่า อ๋อจะดึงเอาก็ได้ครับ เดี๋ยวครับ อ่าโอเค แล้วก็ปลูกลงไปเลยนะครับ ทองหลางน้ำเนี่ยเรา ปลูกเสร็จปุ๊บเราจะ ลดด้วย rd สองห้าหนึ่ง นะครับ จะเป็นพืชที่สร้าง ปุ๋ยขึ้นมาเอง โดยที่ว่า จะทำให้ต้นไม้ของเรางอกงามและลดต้นทุนการ ผลิตนะครับ